สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีของโคตรล้ำอนาคตมารีวิวให้ฟังกัน มันคือยานพาหนะที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟ แต่บอกเลยว่ามีอยู่จริงและพร้อมวิ่งบนถนนแห่งอนาคต นั่นก็คือ Thailand 2026 Futuristic War Motorcycle Buggy หรือรถลูกผสมระหว่างมอเตอร์ไซค์กับบักกี้ที่ออกแบบมาแนวทหารล้ำสมัย ไม่ได้เป็นแค่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา และไม่ใช่แค่บักกี้เฉยๆ แต่มันคือวิสัยทัศน์ใหม่ของความแรง ความทนทานและดีไซน์อนาคตที่รวมเป็นหนึ่งเดียว เหมาะทั้งขับในเมืองและบุกตะลุยเส้นทางวิบาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในสมรรถนะจุดขายที่ไม่เหมือนใครราคา และปิดท้ายด้วยบทสรุปบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในยานพาหนะที่จะถูกพูดถึงมากที่สุดของทศวรรษนี้แน่นอน เริ่มจากภายนอกก่อนความรู้สึกแรกที่เห็นคือโคตรดุดัน ผสมกับความล้ำสมัยตัวถังออกแบบด้วยเส้นสายเหลี่ยมคมแบบกรอบหุ้ม ดูเตี้ยและกว้างกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไป แต่ยังคงความเพรียวแบบแอโรไดนามิก ด้านหน้ามีไฟเลดรูปตัววีที่เหมือนเป็นดวงตาหุ่นยนต์เปล่งแสงชัดทะลุทั้งกลางเมืองหรือกลางทะเลทราย ล้อขนาดใหญ่ดอกลึกแบบทหารพร้อมลุยทุกพื้นผิว ซุ้มล้อขยายออกมาคล้ายโล่ป้องกัน เพิ่มความแข็งแรงด้านข้างมีครีบปรับอากาศอัตโนมัติที่ขยับตามความเร็ว ไม่ใช่แค่หล่อแต่มีฟังก์ชันจริงสีตัวรถเป็นโทนด้านแบบ stealth ทุกเส้นสายดูทรงพลังเหมือนบอกโลกว่า นี่ไม่ใช่ยานพาหนะธรรมดา พอเข้ามาภายในหรือที่เรียกว่า cockpit ก็จะเข้าใจเลยว่าคำว่ามอเตอร์ไซค์อาจจะไม่พอแล้ว เพราะนี่คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีเครื่องบินรบกับความหรูหราล้ำอนาคต เบาะนั่งออกแบบให้โอบกระชับเหมือนนักบิน เครื่องควบคุมเป็นทั้งแฮนด์จับจริงและแผงควบคุมโฮโลกราฟิกที่ฉายลอยขึ้นมาตรงหน้า มีกระจกเสมือนจริงแบบ AR แสดงภาพรอบคัน 360 องศาพร้อมข้อมูลเส้นทางสภาพอากาศและค่าประสิทธิภาพแบบเรียลไทม์ ถ้าเลือกใช้โหมดบักกี้ก็มีหลังคาพร้อมกระจกกันกระสุนเสริม แต่ถ้าอยากได้ feel มอเตอร์ไซค์ก็สามารถเปิดลงได้ วัสดุภายในสัมผัสนุ่มสบายเบาะปรับอัตโนมัติเพื่อรองรับแรงจีเวลาเข้าโค้ง cockpit นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนขับรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องจักรแห่งอนาคตจริงๆ ด้านสมรรถนะนี่คือจุดที่ทำให้ขนลุก เพราะใต้โครงเหลี่ยมดุดันนั้นซ่อนเครื่องยนต์แบบไฮบริด ผสมมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดสูงกับเครื่องยนต์สันดาปเทอร์โบชาร์จ รวมพลังได้กว่า 700 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง แค่ไม่ถึง 3 วินาทีเร็วแบบเหลือเชื่อสำหรับยานพาหนะขนาดนี้ ระบบช่วงล่างเป็นแบบปรับอัตโนมัติ ยกสูงหรือต่ำได้ทันใจทำให้ขับบนถนนเรียบก็สบาย หรือจะลุยหินดินทรายก็ไม่หวั่นระบบควบคุมการยึดเกาะแบบ 2 โหมดจ่ายแรงบิดลงล้อได้ฉลาดสุดๆทำให้มั่นคงแม้บนเส้นทางโหดความเร็วสูงสุดแต่เกือบ 300 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนปกติแต่ที่เจ๋งคือยังควบคุมได้ดีเยี่ยมบนพื้นผิวขรุขระ ระบบเบรกแบบชาร์จพลังกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ และระบบจัดการความร้อนอัจฉริยะ ช่วยให้วิ่งต่อเนื่องได้โดยไม่ล้า นี่คือยานพาหนะที่พร้อมทั้งในเมืองและนอกเมืองแบบครบสูตร ทีนี้มาดูจุดขายพิเศษของมันกันข้อแรกคือการเป็นยานลูกผสมทั้งมอเตอร์ไซค์และบักกี้ทำให้ตอบโจทย์ทั้งสายซิ่งและสายผจญภัย ดีไซน์แบบทหารอนาคตไม่ใช่แค่สวย แต่ยังใส่ฟังก์ชันจริง เช่นเกราะเสริมแบบปรับได้โมดูลเสริมบรรทุกสัมภาระหรือแม้กระทั่งติดตั้งโดรนสำหรับสอดแนม คอกพิทโฮโลกราฟิกพร้อมระบบ AR ถือเป็นนวัตกรรมที่ล้ำกว่ารถใด ๆ ในตลาดตอนนี้ด้านความปลอดภัยก็เหนือชั้นทั้งระบบบล็อกด้วยชีวมิติระบบรักษาสมดุลอัตโนมัติและโหมดกันล้มเวลาจอดนิ่งที่สำคัญยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมสามารถขับด้วยไฟฟ้า 100% ในเมืองลดมลพิษและเสียงรบกวนเรียกได้ว่าเป็นการรวมทุกอย่าง ทั้งความแรงความปลอดภัยความเขียวสะอาดและดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยว มาถึงเรื่องราคาแน่นอนว่ายานพาหนะล้ำๆแบบนี้ไม่ได้ถูกรายงานเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 4.2 ถึง 5.3 ล้านบาท หรือราว 120,000 ถึง 150,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับออปชั่นที่เลือกเช่นกระจกกันกระสุนเต็มระบบชุดโดรนหรือการปรับจูนสมรรถนะพิเศษฟังดูแพงก็จริงแต่เมื่อเทียบกับบิ๊กไบค์ระดับซูเปอร์ไฮเอนด์รถสปอร์ตหรูหรือรถออฟโรดสายทหารราคาแบบนี้ถือว่าตรงกับสิ่งที่ได้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะทั่วไป แต่มันคือการลงทุนในอนาคตของการเดินทาง สุดท้ายสรุปกันอีกที Thailand 2026 Futuristic War Motorcycle Buggy ไม่ได้มาเพื่อเป็นแค่รถใหม่ในตลาด แต่มันคือการประกาศวิสัยทัศน์ว่าการเดินทางกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน ภายนอกโคตรดุดันภายในเหมือนนั่งอยู่ในค็อกพิทเครื่องบินรบ สมรรถนะโหดทะลุทุกขีดจำกัดและมีฟีเจอร์พิเศษที่ไม่มีใครเหมือน แน่นอนว่าราคาอาจทำให้หลายคนเอื้อมไม่ถึง แต่สำหรับคนที่พร้อมจ่ายคุณไม่ได้ซื้อแค่ยานพาหนะ แต่ซื้อชิ้นส่วนของอนาคตไปครอบครอง ใครที่เป็นสายซิ่งสะสมหรือคนที่อยากเป็นเจ้าของยานล้ำยุค บอกเลยว่ามันตอบโจทย์ทุกมิติ และนี่ก็คือรีวิวในวันนี้ฝากคอมเมนต์หน่อยว่าคุณกล้าขี่เจ้าตัวนี้ไหม หรือว่ามันดูโหดเกินไปสำหรับถนน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวสุดล้ำแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ